สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันถึง ความลับของตาไม้ไผ่กันนะครับ โดยธรรมชาติของไม้ไผ่นะครับ มันจะมีส่วนที่ ค่อนข้างจะทำลายคมมีดอยู่ส่วนหนึ่งก็คือตาไผ่นะครับ ในส่วนของตาไผ่ ทำไมมันถึงทำลายคมมีดนะครับ ด้วยโครงสร้างนะครับด้วยธรรมชาติโครงสร้างของตาไผ่เนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือ ไอ้เจ้าตัวข้อไม้ไผ่ที่มันเรียงทับซ้อนกันนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ ถ้าอะไรเป็นเส้นนี่ก็คือคิ้วนะครับ คิ้วตัวนี้ก็หมายถึงตัวนี้นะครับ ก็หมายถึงตัวนี้นะครับ ก็คือ1ต่อ1ชั้น แทนที่ถ้าปกติแล้วมันจะเป็นปล้องใช่ไหมครับ ปกติเนี่ยไม้ไผ่ก็จะเป็นปล้อง แต่ว่าพอดี จากการเกิดในตอนแรกไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้หรือว่าเป็นตาก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นโครงสร้างคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ ปล้องเขาจะสั้นนะครับ พอปล้องเขาสั้นเขาบีบตัวเขาสั้นเนี่ย แล้วทีนี้มันก็จะเกิดเป็นลักษณะของ พื้นที่ส่วนที่แข็งนะครับ ส่วนที่แข็งได้ด้วยสรีระที่โค้งแบบนี้นะครับ สรีระที่โค้งแบบนี้นะครับ จึงทำให้มีความ เหนียวนะครับ จึงทำให้มีความเหนียว จริงๆแล้วถ้าสมมติเราตัดลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าสมมติเราตัดลักษณะนี้ลงไปเนี่ยนะครับ ตัดอย่างนี้ลงไปนะครับ หรือว่าตัดอย่างนี้ลงไปนะครับ มันจะมีความเหนียวนะครับ มันจะมีความเหนียว แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราตัดลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าเราผ่ามาลักษณะอย่างเงี้ย มันจะไม่มีความเหนียวเลยนะครับ ก็คือจะเหมือน ไม้ไผ่ปกตินะครับ แต่ก็คือจะเหมือนไม้ไผ่ปกติ เดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูนะครับ และทีนี้การฟันนะครับ ธรรมชาติของการฟันเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นการใช้งานจริงๆ ก็จะมีโจทย์อยู่ว่าตรงเนี้ยพื้นที่ตรงนี้ห้ามฉีกนะครับ ถ้าเวลาจะเอาไปใช้งานนะ พื้นที่ตรงนี้ห้ามฉีก พื้นที่ตรงนี้ก็ห้ามฉีกนะครับ ก็คือจะเป็นการตัดแค่ตาเนี่ยเหลาแค่ตาเนี่ยออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นในงานจริงของการใช้มีดจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็คือค่อยๆฟันนะครับ และทีนี้ ทำไมมันถึงทำลายคมนะครับ ด้วยธรรมชาติเวลาเราฟันไม้เนี่ยนะครับ เวลาเราฟันไม้เนี่ย เวลา คมมีดที่เวลามันวิ่งตัดผ่านไม้เนี่ย มันจะวิ่งหาในส่วนที่ บอบบางที่สุดไม่มีแรงต้านนะครับ ก็คือ ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าสมมติเราฟันลักษณะอย่างเงี้ย มันไม่มีแรงต้านทำให้ไอ้ไม้ในฉีกง่ายนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ ถ้าเราดูในส่วนของโครงสร้าง มันจะผ่านลักษณะนี้นะครับ ผ่านลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับเราจะเห็นชัดเจนในส่วนของโครงสร้างนะครับ ถ้าเราผ่า อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือ ผ่าลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือผ่าลงมาอย่างเงี้ย ถ้าผ่าลงมาอย่างเงี้ยตาเล็กตาใหญ่โครงสร้างเหมือนกันหมดนะครับถ้าผ่าลงมาอย่างนี้ปุ๊บมันจะไม่มีแรงต้านนะครับ มันจะไม่มีแรงต้านเห็นไหมครับเนี่ยมันจะไม่มีแรงต้าน ไม่มีแรงต้านใดเลยนะครับแต่พอถ้าสมมติเราฟันอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าสมมติเราฟันอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะมีแรงต้านนะครับ แล้วเวลาคมมีดเราวิ่งครับมันจะวิ่งหาส่วนที่ บางนะครับส่วนที่บางส่วนที่ไม่มีแรงต้านนะครับถ้าเราสังเกตโครงสร้างดีๆนะครับพื้นที่ตรงนี้ แต่เหมือนเราติดไว้เลยนะครับแต่เหมือนเราติดไว้เลยแล้วทีนี้เวลา เราจะเอาไปใช้งานเนี่ยก็คือฟันในส่วนของตาตรงนี้นะครับ ฟันในส่วนของตาตรงนี้ออกเพื่อที่จะมาใช้งานนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราฟัน อัดมาฝั่งนี้มันจะมาฉีกฝั่งนี้นะครับ มันจะมาฉีกฝั่งนี้ ถ้าเราฟันฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราฟันฝั่งนี้คมมีดมันก็จะถลาออกฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะฟันให้ดูนะครับ ทีนี้ พอในส่วนของคมตัวนี้เป็นคม V นะครับ คม V บางมากนะครับคม V บางมากแต่ว่าถ้าคม V เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันสามารถฟันตาอย่างนี้ได้โดยที่คมมีดไม่เสียนะครับ สามารถฟันได้โดยที่คมมีดไม่เสียหายนะครับนี่คือข้อดีของมันเพราะฐานมันใหญ่นะครับเพราะฐานมันใหญ่ เราจะเห็นตาม รีวิวต่างๆนะครับตามรีวิวต่างๆที่เขากรีดกระดาษนะครับ ที่เขากรีดกระดาษหวานๆเสร็จแล้วก็มาฟันตาไม้ถ้าฟันด้านนี้จะมีแรงต้านนะครับ เห็นไหมครับถ้าฟันฝั่งนี้จะมีแรงต้านมันจะไม่เหมือนผ่าเมื่อกี้นี้นะครับ เห็นไหมครับบางๆนะครับ บางๆแต่ก็สามารถฟันได้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวคม V เนี่ย เพราะว่าเจ้าตัวคม V เนี่ยนะครับเจ้าตัวคม V เนี่ย ฐานมันนะครับก็คือ ในส่วนของฐานมันอ่ะมัน ใหญ่นะครับมันใหญ่นะครับอาจจะมีบิดนะครับเห็นไหมครับมันมีบิดนะครับ ก็คือไอ้ตัวหน้าคมไม่เป็นไรแต่ว่าตัวนี้ด้วยความที่ตัวนี้มันบางใช่ไหมครับ มันก็จะมีรอยบิดตรงนี้เพราะมันบางนี่คือ เหตุผลนะครับ มันจะอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันก็คือ ถ้าสมมติบางเกินไปนะครับมันก็จะบิดนะครับ หนาเกินไปมันก็จะฟันไม่ค่อยเข้านี่คือที่ผมเกริ่นไว้ในคลิปกันก่อนก็คือเหล็กทุกเบอร์มันจะอยู่ในเงื่อนไขนี้นะครับ ก็คือมันจะไม่มี ที่บอกว่าเทพๆอ่ะมันจะไม่ค่อยมีจริงๆนะครับเพราะว่ามันต้องอยู่กับการใช้งานนะครับ ในทีนี้ถ้าสมมุติเราจะฟันแบบถนอมนะครับถ้าจะฟันแบบถนอมคนโบราณเขาจะฟันตาลักษณะนี้นะครับ ใช้งานได้ด้วยนะครับแล้วก็ถนอมมีดด้วยนะครับก็จะฟันในลักษณะนี้นะครับ ก็คือ ฟันฝั่งนี้นิดเดียวนะครับ วิธีแรกก็คือ ฟันฝั่งนี้ลงไปนิดเดียวนะครับเพื่อกันไม่ให้ตัวนี้ฉีกนะครับ เสร็จแล้วก็เขาก็จะใช้สันทุบนะครับ ใช้สันมีดเนี่ยทุบออกนะครับ ตัวนี้มันสั้นนะครับตัวนี้มันสั้นมันทุบยากผมก็จะขอใช้ตัวนี้ทุบแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับนี่คือวิธีแรกนะครับวิธีแรกที่คนโบราณใช้ครับ ก็คือเห็นไหมครับว่ามันจะเนื้อไม้ส่วนเดิมยังอยู่นะครับเห็นไหมครับในส่วนนี้ยังอยู่ก็มันจะขาดออกไปเฉพาะตาเสร็จแล้วก็เขาก็จะแต่งนะครับ เขาก็จะแต่งในส่วนของตาให้เรียบนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานต่อนะครับแล้วก็ไปใช้งานได้เลยนะครับ วิธีที่2ก็คือฟันในลักษณะอย่างนี้นะครับ วิธีที่2ก็คือฟันในลักษณะอย่างนี้ นี่คือวิธีที่คนโบราณใช้นะครับ ก็คือใช้ในงานจริงๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีที่2นะครับ เขาจะไม่ฟันอัดนะครับเขาจะไม่ฟันอัดในลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าฟันอัดก็คือมันจะมีแต่ข้อเสียนะครับถ้าฟันอัดตรงนี้ข้อเสียอย่างแรกก็คือ คมมีดเนี่ยเราจะบิดนะครับเพราะว่า เวลาเราฟันอัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ด้วยสรีระของเจ้าตัวนี้มันโค้งใช่ไหมครับ เจ้าตัวคมมีดมันจะวิ่งหาในส่วนที่อ่อนแอที่สุดในส่วนที่ไม่มีแรงต้านใช่ไหมครับพอมันวิ่งหาเนี่ยมันก็จะเกิดการบิดของหน้าคมนะครับ มันจะเกิดการบิดของหน้าคม แล้วทีนี้พอตัวนี้ขาดปุ๊บตัวนี้ก็จะฉีกนะครับตัวนี้ก็จะฉีกเขาเลยไม่ใช้กันนะครับก็เลยใช้อย่างวิธีแรกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือความลับของตาไผ่นะครับ ตาไผ่ก็จะเป็นประมาณนี้มันไม่มีอะไรมากนะครับมันไม่มีอะไรมากก็คือถ้าใช้ถูกวิธีถ้าทำถูกวิธีมันก็ ง่ายนะครับมันก็ง่ายคมมีดแล้วก็ไม่เสียหายนะครับ ตัวนี้ เมื่อฟันดูเมื่อกี้แล้วนะครับ ฟันดูเมื่อกี้แล้วสามารถฟันตาไผ่ได้นะครับฟันตาไผ่ได้แบบคมไม่เสียหายสามารถกลับมากรีดกระดาษได้เหมือนเดิมแต่ด้วยความที่ตัวนี้มันบางนะครับ พอมันบางปุ๊บ นะครับมันก็จะบิด นะครับอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เหล็กอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันถ้าบางเกินไปถ้าเจอตาไผ่ก็จะบิด นะครับเจอตาไผ่เจอไม้แข็งๆมันก็จะบิด แต่ถ้าหนาเกินไปก็จะฟันไม่ค่อยเข้าก็คือ ที่คำว่าเหล็กเทพเนี่ยนะครับ มันจริงๆแล้วมันก็ไม่เทพนะครับมันก็ไม่เทพมันก็จะอยู่ในเงื่อนไขนี้ทั้งหมดเพราะว่า จริงๆเนี่ยมีดเนี่ยเราใช้ในลักษณะบางนะครับยิ่งบางยิ่งคมแต่ยิ่งบางเท่าไหร่ความอ่อนแอก็ยิ่ง เยอะขึ้นนะครับ ความแข็งแรงก็ยิ่งน้อยลง ก็จะประมาณนี้อยู่ที่การใช้งานนะครับ แต่ สิ่งที่ผมนำเสนอก็คือ บางๆสามารถตัด ตาไผ่ได้ แต่ว่า มันบิดนะครับแต่ว่าเอามากรีดกระดาษก็ได้เหมือนเดิมนะครับ กรีดกระดาษได้เหมือนเดิมไม่มีสึกนะครับตัวนี้คือข้อดีของเจ้าตัวคมวีนะครับ เจ้าตัวของคมวีนี้คือข้อดีสับกระดูกแข็งๆสับอะไรง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในงานถากงานเหลา มันข้อดีตรงนี้จะกลายเป็นข้อด้อยนะครับ ก็จะเป็น กลายเป็นลักษณะของ ยอดคมที่ไม่มีเส้นนะครับ ยอดคมที่ไม่มีเส้นมีสันแทนนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็เลือกใช้เอานะครับ ก็เลือกใช้เอา ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ ความลับของตาไผ่นะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับมันไม่มีอะไร ลึกลับซับซ้อนนะครับ ไม่มีอะไรมาก ในส่วนของข้อกับในส่วนของ กลางป้องเนี่ยนะครับ มันจะมีความแตกต่างกันไม่เยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ